สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ผมได้มีโอกาสไปดูไลฟ์สดของนายประพันธ์สั้นๆนะครับ ไม่ได้ยืดยาวอะไรมากมายนัก แต่ก็มองเห็นในสิ่งที่นายประพันธ์พยายามทำแล้วมันดูเสียเปล่า เหนื่อยเปล่า ไม่ได้ประโยชน์ครับ แม้กระทั่งคุณช่อง แม้กระทั่งช่องของคุณภาสิกานะครับ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เรื่องราวมันเป็นมายังไง ผมถึงมาทำคลิปนี้เหรอครับ มานั่งฟังกันหน่อยครับ สืบเนื่องมาจากนายประพันธ์นะครับ ก็ทำเอกสารไปยื่นต่อเจ้าหน้าที่เหมือนเดิมนั่นแหละ และผมก็ได้ฟังคร่าวๆนะครับ หลายๆเรื่อง หลายๆราว เช่น มีการขอร้องให้มุสลิมเนี่ย ไปเขาเรียกว่าแก้ไขบทบัญญัติของศาสนานะครับ แล้วก็มีการชูให้คนพุทธได้เห็นว่ามุสลิมเนี่ยสร้างมัสยิดลุกล้ำในพื้นที่ของอิสระของคนพุทธนะครับ หลายจังหวัดหลายพื้นที่ อืม ซึ่งผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรตรงนี้นะ รับได้เหมือนกันถ้าที่ที่ผมอยู่จะมีมัสยิดมาเปิด ก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ยังไงล่ะ เรื่องราวก็จะประมาณประมาณเดิมๆไม่ต่างจากเดิมนะครับ ก็มันจะมีเรื่องของพระสงฆ์ที่นายประพันธ์ได้บอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่พระสงฆ์มีข้อกล่าวหาแล้วจับสึก เพื่ออะไรครับ เพื่อจะได้ไปตัดสินคดีความกันในตอนต่อไป นายประพันธ์ไม่เห็นด้วยเรื่องนี้ แต่ผมมีความคิดเห็นแตกต่างจากนายประพันธ์ตรงนี้นะครับ คืออะไรที่นายประพันธ์พูดถึงคือไม่สมควรจับพระสึก ในขณะที่พระเนี่ยยังไม่ถูกตัดสินว่าผิดหรือถูก เอ่อมีคนพุทธคนไหนอยากเห็นพระไปยืนอยู่อยู่ที่คอกในศาลยุติธรรมบ้างเหรอครับ ไปอยู่ในศาลเพื่ออะไร เพื่อไปตัดสินคดีความว่าถูกหรือผิด มันไม่ได้อ่ะ มันก็เลยมีการแก้ปัญหาด้วยการไม่ให้พระ ไม่ให้ไม่ให้พระคุณเจ้าเนี่ย ไปในสภาพเดิมก็ให้สึกไปก่อน สึกไปแล้วนี่นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าท่านไม่ผิด ก็คืนยศคืนตำแหน่งคืนทุกอย่างให้ท่านก็จบเรื่อง และหลังจากนี้ไปนะครับ <coughs> ท่านก็อยู่ของท่านไปจนกระทั่งมรณภาพก็ได้ ไม่มีปัญหาครับ แต่ปัญหามีอยู่ว่าคนที่ไม่เห็นด้วยอ่ะ อยากให้พระไปยืนอยู่ในศาลอย่างนั้นเหรอครับ ให้ไปอายคนตรงนั้นเหรอครับ ผมไม่เข้าใจนะว่าพวกคุณคิดอะไรกันอยู่เรื่องนี้นะครับ แล้วก็คำสอนของมุสลิมเนี่ยมันก็ผ่านมาตั้ง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าปีอ่ะ บางอย่างเขาก็ไม่ได้เอามาใช้ในสังคมไทยนะครับ เพราะว่าเรามีกฎหมายบ้านเมืองรองรับอยู่แล้ว กระทำความผิดก็ตัดสินไปตามกฎหมายบ้านเมืองมันก็จบเรื่องจบราวนะครับ อืม แล้วการที่คนไทยพุทธบางส่วนนะครับใช้คำว่าบางส่วน เข้าไปหลงเชื่อนายประพันธ์อย่างสนิทใจว่า นายประพันธ์จะแก้ปัญหาเรื่องของมุสลิม ให้ได้ เป็นไปได้ยากครับ แล้วก็ไปนั่งด่าสื่อมวลชนอีกเหมือนเดิม หาว่าสื่อมวลชนนั้นไม่ดีครับ ทำให้ศาสนาเสื่อมเสีย ทำให้คน เสื่อมศรัทธาต่อศาสนาพุทธ เอ่อตัวศาสนามันไม่มีอะไรที่จะเสียหายเลยนะครับ คำสอนทุกคำสอนและก็ทุกศาสนาก็ไม่เสียหายด้วยนะครับ เพราะมันมัน มันเป็นการเขียนขึ้นมาอย่างนั้นโดยตรงครับ ไม่มีอะไรเสียหาย แต่ผมไม่เข้าใจว่านายประพันธ์จะพยายามเสี้ยมให้คนทะเลาะกันทำไม นะครับ แล้วเวลาเกิดเหตุในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าพื้นที่สงขลาบางส่วน ก็จะเอามาโยง ให้คนพุทธเนี่ยดูน่าสงสาร คือคนพุทธโดนกระทำอะครับ แต่ไม่นึกบ้างว่าเวลามีการวางระเบิดเกิดขึ้นแล้วคนที่โดนระเบิด อาจจะไม่ใช่คนพุทธก็ได้เป็นคนมุสลิมล่ะ ทำยังไง หรือบางทีโจรก่อการร้ายยิงคนตายเนี่ยไม่รู้ว่าคนตายอ่ะเป็นคนพุทธหรือมุสลิมก็เป็นไปได้ว่าไหมครับ ทีเนี้ย มันก็ไม่เกิดประโยชน์ตรงนี้คืออะไร คือทำไปก็เหนื่อยเปล่าอ่ะผมว่านะ แก้ปัญหาอะไรไม่ได้หรอกแล้วก็อีกอย่างเนี่ย สองสามวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนเสียชีวิตไปนะครับ อ่าเป็นคนดังระดับประเทศถึงสองคนในเวลาไล่เลี่ยกันแต่ก็ไม่ถือว่าติดกันเท่าไหร่ คนแรกก็คือคุณลุงชายธงทรงพลนะครับ เป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งเจ้าของผลงานดังอย่างปูไข่ไก่หลง <coughs> แล้วคนต่อมาก็คือคุณยอดชายเมฆสุวรรณ อันนี้ก็เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ รับบทเป็นพระในละครด้วยก็จะเห็นบ่อยนะครับ อืมก็จะเห็นว่าคนทั้งสองคนก็เป็น คนดังระดับประเทศที่ดังในอดีตแล้วปัจจุบันก็เสียชีวิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผมมาพูดตรงนี้หมายความว่าไงครับ หมายความว่าคนเราเนี่ยหนีไม่พ้นความตายทุกศาสนา หรือไม่มีศาสนาก็หนีไม่พ้นความตายความตายคือที่สุดของชีวิตมนุษย์ไม่มีใครเอาชนะความตายได้นะครับ เมื่อไม่มีใครเอาชนะความตายได้ความตายคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในโลก เรายับยั้งมันไม่ได้ครับ แต่เราทำทำได้อย่างเดียวคือ พยายามทำความดีให้ได้มากๆครับ ชีวิตจะได้มีความสุขขึ้นนะครับ การไปกล่าวหาศาสนาอื่นแบบนายประพันธ์นี่ผมไม่ทำนะ แล้วก็อีกอย่างผมได้ความรู้ใหม่มาสอง สองอันด้วย จากอาจารย์อาลีเสือสมิงทั้งคู่เลย ต้องกราบขอบคุณอาจารย์อาลีเสือสมิงไปณที่นี้ด้วยนะครับถ้าหากว่ามีใครดูคลิปวิดีโอผมอยู่จะฝากแชร์ไปถึงอาจารย์อาลีด้วยก็ได้เพราะอาจารย์อาลีเสือสมิงได้ให้ความรู้ผมสองเรื่อง โดยไม่ตั้งใจนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องของความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไทยให้เป็นประเทศนับถือศาสนาอิสลาม ตรงนี้อาจารย์อาลีบอกว่าถ้าคนไม่ศรัทธา เปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ ไม่ศรัทธาในหลักการศาสนาอิสลามเปลี่ยนแปลงประเทศตรงนี้เป็นประเทศที่นับถือศาสนาอิสลามไม่ได้ครับผม อืม ซึ่งผมก็ขออนุญาตเห็นด้วยกับอาจารย์ อาลีเสือสมิงด้วยนะครับ <coughs> ทำไมผมถึงบอกว่าผมขออนุญาตเห็นด้วยกับอาจารย์อาลีเสือสมิง เพราะอย่างน้อย ศาสนาคือความศรัทธาส่วนบุคคล ใครศรัทธาหลักคำสอนไหนก็นับถือศาสนาศาสนานั้นไป ใครไม่ชอบคำสอนศาสนาไหนก็ไม่ต้องเข้าไปยุ่ง ใครไม่เข้าใจเรื่องของศาสนาใด และอยากมีความรู้เพิ่มเติมก็สอบถามเขา คิดเอาเองว่าจะสอบถามเป็นความรู้เฉยๆหรือจะศึกษาเพื่อเปลี่ยนศาสนาก็แล้วแต่นะครับ แล้วคนไทย พุทธ ที่เปลี่ยนไปเป็นมุสลิมหลายคน ก็ไม่เห็นออกมาโจมตีศาสนาพุทธนะครับ แต่ คนไทยพุทธบางส่วนที่เคยไปเป็นมุสลิมแล้วกลับมาเป็นพุทธหรือมุสลิมที่ไม่ได้เป็นมุสลิมขนาดแท้แล้วออกจากอิสลามมาตรงนี้ผมก็อยากจะขอฝากไปด้วยนะครับว่าคุณอย่าเอา พฤติกรรมของคนที่คุณเจอในศาสนาคุณคือในชีวิตประจำวันของคุณน่ะมาตัดสินว่านั่นคือศาสนา เพราะคนมันมีสองด้านสามด้าน มีทั้งดีทั้งเลวและไม่รู้ นะครับ ทีนี้อาจารย์อาลีบอกแล้วว่าถ้าจะเปลี่ยนประเทศไทยหรือประเทศใดในโลกใบนี้ให้เป็นอิสลามทั้งประเทศต้อง มีความศรัทธาอยู่ในนั้นด้วยครับถึงจะเปลี่ยนได้ถ้าเราไม่ศรัทธาก็เปลี่ยนไม่ได้ครับ แล้วอีกอย่างนะครับผมขออนุญาตอธิบายตรงนี้อีกทีหนึ่งก็คือว่าหลายคนที่มาดูคลิปผมแล้วบอกว่าผมเป็นบังเนี่ย เข้าใจไว้ด้วยนะ ถ้าคุณมาเห็นบัตรประชาชนผมคุณจะเข้าใจ บัตรประชาชนผมมันลง ศาสนาไว้ด้วย ว่าเป็นศาสนาพุทธ และผมก็เป็นพุทธโดยกำเนิดไม่ได้เกิดมาแล้วเป็นอย่างอื่นนะครับ อ่า นี่เรื่องแรกที่อาจารย์อาลีได้เล่าให้ฟังในคลิปวิดีโอของท่านนะครับ ส่วนเรื่องที่สอง อันนี้เป็นความรู้ใหม่ที่ผมก็เพิ่งจะทราบอีกเหมือนกันว่า มีคำสอนห้ามรับประทานสัตว์สองชนิดกับมุสลิม หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะเขาพูดถึงคัมภีร์ไบเบิล หรือจะเป็นคริสตจักรผมไม่แน่ใจนะครับ <coughs> เป็นคำสอนที่ว่าห้ามรับประทานปลาที่ไม่มีเกล็ด ซึ่งมันจะมีสองตัวหลักๆก็คือ ปลาไหลกับปลาดุก ในกรณีปลาไหลเนี่ยผมไม่ค่อยชอบมันเพราะว่าก้างมันเยอะนะครับ แล้วกินไม่อร่อย แต่ปลาดุกเนี่ยผมชอบมัน โดยเฉพาะการนำปลาดุกไปทอดแล้วก็มาผัดเครื่องแกงเนี่ยอร่อยสำหรับผมครับ แต่ผมได้ยินมาว่า มีปลาสองชนิดที่ทานไม่ได้ อ่า มี มีสัตว์อีกหนึ่งชนิดที่ทานไม่ได้คือปลาที่ไม่มีเกล็ด อันนี้จริงเท็จแค่ไหนอยากให้คนมุสลิมช่วยกันตอบนะครับ ผมเองก็ไม่ได้ทราบเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ เอ่อ ก็ไม่รู้แหละ อยากจะแชร์ไปถึงนายประพันธ์ว่า อย่างน้อยมีผมคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับคุณนะครับ คุณจะคิดเห็นยังไงกับการ ที่ออกมาต่อต้านอิสลามครั้งนี้ผมไม่ว่ากัน แต่ผมไม่เห็นด้วยกับหลักการคิดของคุณนะครับ และผมก็ไม่ได้เป็นคนพุทธที่ ไม่ใช้สติในการดูนายประพันธ์นะครับ ทุกวันนี้เห็นภาพแล้วก็ดูน่าสังเวชใจว่าทีมงานนายประพันธ์หรือคุณภาสิกาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ สองคนนี้ครับไม่พยายามทำตัวดีๆให้เห็นเลย ในเรื่องของหลักการศาสนา โอเคครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ อ่า เหมือนเดิมครับ ถ้าเพื่อนๆอยากสนับสนุนช่อง YouTube ช่องนี้ก็เดิมๆเลย ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี สามหนึ่งหก สองหกสองแปด เก้าเจ็ดสอง ช้าๆอีกครั้งนะครับ สามหนึ่งหก สองหกสองแปด เก้าเจ็ดสอง บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีบัญชีอื่นใดทั้งสิ้นครับ โอเคครับ ก็ยาวมาพอสมควรแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้านะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ผมจะรอ อ่านคอมเมนต์ของท่านนะครับ แล้วก็ตรงไหนผมพูดไม่ถูกต้องพูดผิดอะไรไงก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ